โอเค เดี๋ยวหาอะไรมาทำเสาดีกว่า <laughs> ชอบใจ ฮะ เอาขวดนมมาขวดนมมาดูดบ่ ดูดนมนอนบ่
No, not here.
<laughs> ป๊าป๊าบอก ไม่โอเคเลยต้นไม้ฉันเพิ่นว่า <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน ระวังขาด สวยไหม
ประมาณที่ลูกอบ
ยังไม่สุก ต้องรอก่อน แต่ว่าลูกดกมาก อยากกินไหม
อือฮึ
โอเค เราจะไปไหนวันนี้
I don't know.
ไม่รู้ อ้าวทำไมไม่รู้ล่ะ โอ้ผึ้งเยอะมากเลยป๊า
Ah.
ผึ้งมาตอมน้ำหวานเยอะมากเลย
Bienen?
อ่าฮะ
Many.
ว้าอย่าบอกอเล็กนะ เดี๋ยวเขาจะมาจับ <laughs> น้องอเล็กชอบเอาขวดมาจับนะคะ ป๊าป๊ากำลัง ตัดตะข่ายให้นะคะ นี่ เป็นแผงตะข่ายแบบนี้ เนื่องจากว่าแม่จ๋าจะเอามาใส่ไม้ดอกอันนี้นะคะ เพราะว่าไม้ดอกอันเนี้ยเวลาเขาโตนะคะ เขาจะสูงแล้วก็ดอกเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักหลายนะคะ เขาจะดอกเป็นช่อเป็นช่อเนาะซึ่งทุกๆ ปีแม่จ๋าจะหาไม้มามัด เพื่อให้เขายืนต้นตรงๆ แล้วก็ดอกเขาจะบ่ได้ล้มเวลาเขามีดอกเนาะแต่ทีนี้ว่าคือแบบเขาเกิดหลายเนาะมึงเนี่ยพี่น้อง แล้วที่นี่แม่จ๋าก็เลยมีไอเดียว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาตะแกรงนะคะ ตอนนี้คือเขาสูงได้ขนาดนี้แล้วแม่จ๋าจะเอาตะแกรงมาไว้แล้วให้ยอดตรงเนี้ยเขาโผล่พ้นตะแกรงมา แล้วแม่จ๋าคิดว่าเขาจะซอยค้ำบ่ให้ไม้ของเขาล้มนะคะ เวลาที่เขามีดอกเนาะเนี่ยประมาณนี้เนาะ ตอนแรกแม่จ๋าว่าจะย้ายออกจากตรงนี้ไปปลูกหม่องอื่น แต่ว่าทีเนี้ยคือหม่องอื่นก็คือแบบเต็มคือกันเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็แม่จ๋าเคยรื้อเบิ่งแล้ว เขาจะเป็นหัวน้อยๆซึ่ง เกิดจากการที่ดอกเขาหล่นนะคะ เนี่ย ซึ่งเยอะมากๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาหมดดอกปีนี้แม่จ๋าจะขยายออกไปปลูกหม่องอื่นนำนะคะ เขาจะมีหลากหลายสีเนาะเนี่ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดเสร็จแล้วแม่จ๋าจะเอาตะแกรงมาวางตรงนี้แหละ แล้วให้ยอดเขาแทง ผ่านรูตะแกรงนะคะนั่นละจะซอยค้ำบ่ให้ไม้ดอกของเขาล้มเนาะก็บ่รู้ว่าจะเป็นจังไหนแต่ว่าก็ลองเบิ่งนะคะแม่จ๋าคิดว่าน่าจะได้อหย่างประมาณนั้นเนาะ นี่มื้อนี้อากาศดีค่ะแดดดี เข้าสวนกันได้เช้าเดี๋ยวป๊าป๊าก็จะไปตัดหญ้านะคะ ป๊าป๊าว่าจะงอแบบนี้ แต่เขาเป็นเหล็กแบบ ค่อนข้างจะดีมากๆ คือค่อนข้างจะงอยากอยู่เด้ เพราะว่าก่อนอื่น ก่อนที่เขาจะเอาตะแกรงมาลง เขาก็ต้องกำจัดวัชพืชก่อนนะคะนี่ เพราะว่า วัชพืชอันนี้กำจัดยากมากๆ ซึ่งเขาก็ลามไปทั่วนะคะนี่ เต็มเลยกำลังเบี้ยน้อยๆเกิดเต็มเลยเดี๋ยวแม่จ๋าจะกำจัดเขาออกก่อนนะคะ ก่อนจะเอาตะแกรงวางเนาะ ก็จะเฮ็ดได้ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าป๊าป๊าเพิ่นว่าเอาดอกไม้สิโตได้จังไดเพิ่นว่า <laughs> แม่จ๋าบอกว่าเขาจะหาทางขึ้นของเขาเองเออเขาเห็นช่องเห็นหยังเดี๋ยวเขาจะไต่ยอดแทงยอดของเขาขึ้นมาตามช่องเองนะคะนั่นล่ะแม่จ๋าก็หวังว่าเขาจะรับน้ำหนักดอกไม้ได้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทียนึงเนาะว่าจะเป็นจังไหนนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าตัดหญ้า เพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องเข้าสวน ตัดหญ้าก่อนที่แม่จ๋าจะเข้าสวนนะคะ ไม้ตรงนี้ที่เขาเป็นไม้ดอกเนาะ ดอกเขาหล่นหมดแล้วล่ะ แล้วก็เขาจะออกดอกปีละครั้งเท่านั้นเนาะ ที่นี่พอเขาเริ่มมีใบ แล้วก็เขาเอน เฮ็ดให้ตรงนี้เขาอึมครึมเนาะ แล้วก็รกนะคะ รกมาก แล้วแม่จ๋าก็เลยอยากหาอิหยังมาดันขึ้นนะคะบ่อยากตัดเขาเนาะ อยากหาอิหยังมาดันขึ้น แล้วก็ให้เขาได้โล่งๆเขาจะได้ทำความสะอาดได้ และปัญหาหนึ่งที่แบบเราปล่อยให้ตรงนี้เป็นป่าก็คือว่าทากเขาจะมาหาแปลงผักของเรานะคะ เวลาแดดเขาจะเข้าป่าไปหาหม่องส้น หาร่มเงาที่ไม่มีแดดนะคะ แล้วกลางคืนเขาก็จะออกมาหากินในแปลงผักของเราเพราะฉะนั้นแม่จ๋าก็เลยขอให้ป๊าป๊าซอยว่า หาอีหยังก็ได้ที่มาดันกิ่งไม้แถวนี้ขึ้นนะคะ เนี่ย ดันขึ้นประมาณนี้ให้เขาได้โล่งๆเราเขาก็จะได้ทำความสะอาดตรงนี้นำแล้วก็อันนี้นะคะ มะยมฝรั่งนะคะ เขาเอิ้นเนาะแต่ชื่อจริงๆเขาเอิ้นหยังดอกแม่จ๋าก็จำชื่อบ่ได้เนาะ ตรงเนี้ยเขาจะมาปกคลุมแล้วก็บ่ค่อยโดนแสงแดดเนาะเนี่ยเห็นบ่ เฮ็ดให้ต้นผลไม้ต้นนี้ของเฮาคือแบบว่าเขาบ่โตเต็มที่นะคะ เนี่ย เขาจะมีร่มเงาเยอะแยะมากมายเลยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าก็จะจัดการแถวนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เขาได้โล่งๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องมาหาหมองนั่งจัดอีหยังนู่นนี่นั่นในสนามของเฮานะคะ อะไรอะไรหนู พี่น้องที่แรกแม่จ๋าว่าเขายังบ่ทันได้มีหน่วยนะคะเบิ่ง มีหน่วยเต็มแล้วค่ะเบิ่งแหน่ นี่ แอบดอกแอบหน่วยแต่ตอนไหนบุนี่ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวปัดกวาดทำความสะอาดข้างล่างเขาให้โล่งๆจักหน่อยนะคะนี่ เพื่อว่าโตทากเขาจะบ่ได้มาสนมาหยังอยู่แถวนี้เนาะ โอ้ผึ้งเยอะมาก เดี๋ยวแม่จ๋าคิดว่าจะขยาย กอดังๆนี่ออกอีกนะคะ เนื่องจากว่าเขากอใหญ่เนาะ กอเขียวๆตรงเนี้ยแม่จ๋าย้ายมาจากหน้าบ้าน ซึ่งเขาหลายกอมากๆตรงนี้ แล้วเขาค่อนข้างจะโตไวและก็ใหญ่มากๆนะคะนี่ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเบียดกันแล้วเนาะแต่ว่าเขามีหลายแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะหาหม่องปลูก แต่ว่ารอก่อนนะให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน แต่ว่าอันเนี้ยคือแม่จ๋าอยากขยายอีกนะคะ เนี่ยให้เขาได้แตกกอเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเขาจะ หาหม่องปลูกใหม่นะคะ
You hold this.
ถอยข้างหลัง <laughs> ป๊าป๊าจะตัดต้นข้างหลังหนูน่ะ
Und du mit mir mitfahren, okay? So hier Cable for Parking.
ฮะ
We go again, alle gehen.
โอเค for solar cell โอเค ปลั๊กต่อสำหรับ ชาร์จแบตอิหยังข้างนอก เอาตัดดีๆระวังหนีบมือป๊าป๊าได้ไอ้นี่มาใหม่ เครื่อง คล้ายๆเป็นแก๊สเป็นอะไรเนาะ พ่นแบบว่า พ่นใส่หญ้าให้หญ้าตายนะคะนี่แบบนี้เนาะ
Kannst du helfen?
Ich muss zuerst ins Haus
แม่จ๋าก็บ่ฮู้ว่าจะตายบ่ดอก แต่ว่า
und dann muss ich noch kurz
ป๊าป๊าบอกว่าเขาแนะนำวิธีการใส่ว่าห้ามเผา เผาแห้งจนแบบหญ้าไหม้อีหยังแบบหญ้าเป็นสีดำเนี่ยคือเขาจะบ่ตายนะคะ เพราะว่าเขาโดนน้ำเดี๋ยวเขาจะงอกมาใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบห้ามถอนหญ้าก่อนที่จะเอาเนี่ยไปฉีดพ่นนะคะ นี่ เพราะอย่างนั้นคือแบบว่าเขาจะบ่ตายนะคะนี่ เพราะว่าเขาจะบ่สามารถลงไปถึงราก เขาบอกว่าให้วิธีการใส่ที่ถูกต้องก็คือว่าให้เผาแค่ระยะให้ใบไม้เขาแห้งให้เฉาอหย่างประมาณเนี่ย คือเหมือนไฟลนอหย่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะเฮ็ดให้หญ้าที่เกิดตามร่องนะคะ เนี่ย ตามร่องที่เฮาเอาออกบ่ได้ที่เฮาดึงบ่ได้นะเขาจะตายอหย่างประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นผลบ่นะคะ ที่แรกแม่จ๋าบอกให้ป๊าป๊าหาอุปกรณ์ที่มาซอยแคะซอยหยังเนาะจะได้ง่าย
Look here.
แต่ป๊าป๊าบอกว่า มีวิธีที่ดีกว่า <laughs> ก็มาเบิ่งกันนะคะ ว่าเขาจะตายบ่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ระวังโดนดอกไม้นะป๊า แม่จ๋าได้ที่ปลูกผักมาใหม่นะคะ จะปลูกผักหรือปลูกดอกไม้ก็ได้ แต่ว่าสภาพกล่องเขาคือแบบเยินมากๆแล้วนะคะนี่ เห็นบ่ <laughs> ป๊าป๊าว่าจะใช้ได้บ่ เพราะว่าข้างนอกแบบว่ากล่องเขาเยินมากๆแล้ว เขาลดราคานะคะ นี่ คือแบบว่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็ป๊าป๊าบอกว่าขนาดเขาก็น่าจะมีความสูงเท่ากับบ้านผักที่เฮามีอยู่นะคะ นี่ เท่ากับบ้านผักอันนี้เลยนี่ ป๊าป๊าว่าเนาะ แล้วป๊าป๊าบ่เห็นนำดอกที่แม่จ๋าซื้อมา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าหลังใหญ่โพด แล้วก็บ่ฮู้ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ แต่ว่าแม่จ๋าก็บ่ฮู้กันแหละว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะเอามาปลูกหยังก็คือบ่ทันมีแผน แต่ที่แน่ๆคือว่าปกติเขาราคา 200 กว่านะคะ 229 และทีเนี้ยคือเขาลดราคามาเหลือแค่ 50 ยูโรนะคะ นั่นล่ะ ด้วยความที่เขาลดราคานะคะ <laughs> แม่จ๋าก็ซื้อไปก่อนแหละ จักจะเอามาปลูกอีหยัง แล้วก็เอามาไว้หม่องไหนก็ยังบ่รู้เลยนะคะ นี่ล่ะ แม่จ๋าก็เลยซื้อมาก่อน กับภาวนาว่าให้ด้านในเขาใช้ได้ดีนะคะ ให้แบบพังยับเยินแต่กล่องนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะบ่นอีกเนาะ แต่นี่เพิ่นก็บ่นแล้วว่าจะเอาไปไว้หม่องไหนนะคะ แม่จ๋าก็เลยคิดว่าจะมาหาที่ไว้ในสวนเฮาแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าจะเฮ็ดได้แบบไหนเนาะ อาจจะบ่ได้ปลูกตอนนี้ดอก อาจจะปลูกหลังจากที่เฮารื้อผักแล้ว หรือว่าก่อนหิมะจะมาหรืออิหยัง ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะเฮ็ดแบบไหนเนาะ ตอนนี้คือว่าบ่มีไอเดียค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ป๊าป๊าออกไปซื้อแค่เครื่องที่จะมาพ่นหญ้าให้หญ้าตายนะคะ ที่เกิดนำซอกคอนกรีตบ้านน่ะ นั่นล่ะ แล้วแม่จ๋าบังเอิญไปเจออันนี้เขาลดราคาก็เลยซื้อมา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ บังเอิญไปเจออันนี้ นี่ แม่จ๋าไปเจออูเป๋ที่เขาผูกเชือกนะคะ แบบนี้ แต่ว่าก็คิดว่าจะเอามาผูกนอนใต้ต้นไม้นี่แหละ แต่ว่าก็บ่ฮู้จักว่าจะผูกใส่ตรงไหนไปหาตรงไหนดอก เพราะว่าก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวเนี่ย อาจจะเฮ็ดเสาขึ้นหรือหยังเนาะ ก็บ่แน่ใจ เพราะว่าป๊าป๊าเพิ่นว่าเพิ่นอยากสั่งเก้าอี้นอนมาใหม่นะคะ แม่จ๋าก็เลยว่าบ่อยากได้ เพราะว่าที่มีอยู่ก็มีสองสามโตแล้วนะคะ ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยขอเลือกเอาเป็นอันนี้แทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะหาหม่องผูกนะคะ นี่ ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะผูกหม่องไหนนะคะ อันใหญ่เติบอยู่นะคะ ใหญ่ยาวอยู่นะคะนี่ <laughs> โอเค มันไม่ได้ เพราะว่าเปยาว แล้วก็เชือกผูกเราคือผูกสั้นมันไม่มีที่ผูก <laughs> แล้วนั่งเนาะต้นไม้ของเรามันก็เอนลง มันไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวทำเสาใหม่ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำเสาให้ใหม่ทำเสาไปตรงนู้น แล้วก็ให้กว้างกว่านี้ เออ เปเรายาวอ่ะ เอามักจ๋าไกวก่อนเป เอ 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 good อะน็อตต้นไม้มันจะหักนะเนี่ย
See?
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ต้องทำเสาใหม่ป๊าป๊าบอกยากฉันอีกแล้วหางานยากให้ ใส่ต้นนี้บ่ได้ดอกเดี๋ยวป๊าป๊าบ่น
โอ๊ย
เพราะว่าแม่จ๋าซื้อกล่องน่ะนะกล่องอะไรที่ปลูกผักมาอีก เออ เออ นอนจังสิล่ะหนู นอนไล่นี่ก็ดีอันนี้ เออนั่นน่ะ เอาเออนั่นน่ะ โอ้ยบ่คือดอกต้นไม้มาม่านั่นน่ะเบิ่งแหน่ <laughs> โอเค พอแล้วไปละ เดี๋ยวป๊าป๊าบอกต้นไม้จะตายก่อนนะต้องหาเสามาทำเสาใหม่ละ